สวัสดีค่ะมาดู หนุ่มน้อยเมษาเล่นน้ำ นะคะร้อนวันนี้ร้อนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ กระจาย โอ้ โอ้เอา อันนี้คือคุณพ่อนะคะ อาบน้ำเอาเอา เอา ใครจะนอนได้ท่านั้นนะเมษาถามหน่อยสิ
เขา
ออกมา ไปดูหัวทิ่มไปดูหัวทิ่มท่าเยอะ เอาหมุนกลับ เล่นแรงขนาดนี้นาน
เดี๋ยวเอาน้ำเขาเล่นก่อน กินต้องวาง
ชนแล้วเดี๋ยวนี้มัน
ต้อง เอาวางไว้ข้างนอก ต้องขุดหลุมลงไปไม่ให้ดันได้
ปรับทีมเสมอเสมอถ้าวางสำหรับวางมันก็
วางไว้ก็วางไว้ไม่ได้เล่นทั้งวันอีก จะขี้หรือจะเยี่ยวดูท่าเดินแต่ฉี่แล้ว บี้ไปแล้วนะกระมัง เล่นแรงมาก นี่แย่งใส่น้ำแย่งใส่น้ำกัน ยิ่งโตยิ่งแสบแสบสุดๆ
เล่น
โอ้ยจัน เฮ้ยมานี่เลย มาช่วยเล่นภาษาเร็ว
ต้องเลย เด็ดไปเลย
อ้าวอ้าว เอาแล้วไง มีแรงพังคอก ฮะ เอา
ดูไว้ดูไว้
อ่ะ รู้นะจะทำอะไรอ่ะรู้นะ รู้นะ
อ้าวกลับมาดันอีก
นั่นนั่น นั่น รู้นะ บี้หมดแล้วกระมังเล่นด้วยดันด้วยทำไม แม่ก็คุกห่วง ห่วง ห่วง กัด กัดฮะ อืม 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 ฮะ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 
เอาเต็มประมาณเลย
ฮะอย่าดื้ออย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ เล่นดีๆนะไม่ใช่เล่นด้วยพังด้วย อย่าเล่นด้วยพังด้วย อ้าว อ้าว จะเล่นแต่น้ำใส่ยางกระมังไม่เล่นเอา มาดู ไปกินอีก
คนเล่น
เอาเล่นอยู่อ่ะแย่งกันเล่นเอา ตัวเล็กก็ไม่ยอม
เดี๋ยวจะได้นะพูดถึง
อืม อืม
อาแล้ว อาจารย์รอตะโป๊ะคือบ่ร้องว่านะ
นาแกล้ง
เดี๋ยวตรงนี้มันดัน
ดูความสุดความดื้อ ดื้อสุดๆ ของหนูเต็มกะละมังแล้วหนูไปเล่น อ่ะ พอหรือยัง พอหรือยังน้ำอ่ะหนูจะพอหรือยังน้ำหนูอ่ะฮะ แอะแอะ
เทลำบาก
พอละแอะ แอะ อืม อืม แฮะแฮะแฮะ โอ้เอาโอ้โอ้เต็มที่เอา เต็มที่แล้วเต็มที่ เออเออ เอ้ย สนุกไหมเอา หลุด ออก เออ เอาออกมา เอา แอะแอะ แอะ ให้เล่นนะไม่ได้ให้พัง ดีๆแอะ อย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อ ดื้อแล้วไม่เดี๋ยวแม่เขาไม่เอามาใส่ให้เล่นอีกนะเอา มีแรงพังข้อก็นะคะ นั่นดูนะ ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนคะกระมังใบนี้ดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำ ดูขี้ดื้อเขาทำนะคะดู แอะแอะ แอะ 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 ดื้อตาขาว เป่าน้ำเล่น เป่าน้ำเล่นปู ปู พอใจหรือยัง เล่นพอใจหรือยัง ทำตาขาวมามาบใส่อีก อ้าว ทำ อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมดู ให้แม่ทายนะคะว่ากระมังใบนี้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนถ้าเมษาเล่นแบบนี้ เมษา เมษา ให้แม่ทายว่าจะอยู่อีกถึงเดือนไหมถ้าเล่นแบบนี้ ก็ นะ <laughs> ไปแล้วไปอ้อนแม่แล้ว ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ